นี่คือรายการใหม่ที่ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย คิดแล้วทำเลย <laughs> นี่คือรายการที่ผมจะเอาโฆษณาของเกมนั้นๆมาเปรียบเทียบกับตัวเกมจริงๆนะครับว่ามันจะแตกต่างกันมากแค่ไหน โฆษณามันจะทำเกินจริงไปหรือเปล่า หรือว่าที่จริงแล้วโฆษณานั้นมันเหมือนกับตัวเกมเป๊ะๆเรามาดูกันนะครับ และวันนี้ผู้โชคดีของเราก็คือ World War Hero นะครับผมอ่านผิดขออภัย เป็นเกมในสงครามโลกครั้งที่สอง พี วี พี เอฟ พี เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบตัวอย่างมาก่อนนะครับ ว่ามันจะภาพสวยแค่ไหนแบบอลังการงานสร้างแค่ไหนกัน มาเรามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ บอกเลย ว่าโฆษณาของมันจะตึงแค่ไหนกัน กับเกมนี้ โอ้โห มาเป็นลำเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เสียงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ ถ้าผมขอปิดเสียงนะครับ ขออภัยด้วยเผื่อนี้มันมีลิขสิทธิ์กันไว้ก่อนขี้ครับการลบใหม่เดี๋ยว ภาพโคตรแจ่มครับ ดูมีการสะท้อนของแสง ลูก อือหือการไฟไหม้ การระเบิด ถือว่าสมจริงพอควรเลยครับ สำหรับเกมมือถือนะ โอ้โห ดูภาพ ใช้ได้เลย World War Hero ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปโฆษณาของเขา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมของจริงกันเลยดีกว่าว่า ภาพจะสวยแค่ไหนกัน อันนี้คือผมได้ลองเล่นมานิดนึงแล้วนะครับ มันก็จะมีตังค์นิดหน่อยกับอันนี้นิดหน่อย และเนี่ยแล้วเนี่ยลองใช้ปืนใหม่ในโหมดต่อสู้ไปเลย <laughs> ปืนพกสามารถเพิ่มกระสุนได้เร็วที่สุด เอ้าไม่ทันได้ซื้อปืนจบเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแบบตึงๆเลยครับ บอกเลยว่าระดับปืนคือ เอ็ม สาม เออ ยิงยิง เยอะเยอะอุ้ยได้อยู่นะภาพได้อยู่นะเอาว่าเกมนี้แบบภาพใช้ได้ว่ะ อันนี้มันมีระบบยิงแบบอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยเก่งแบบยิงเองก็อัตโนมัติได้นะครับ เราแค่เอาเป้าไปวางไว้ที่ศัตรูมันก็จะยิงให้เลย อันนี้อะไรนะไอ้ คา ห้านัดไม่น่าพอนะ มาซองควงร่วงแน่บอกเลย อยู่ไหนเอ่ยตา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 ย ซองควงยัดอ๋อยัดไปถึงอีกจุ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 ก โอเคแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสองแตกสองเนี่ยเอาปืนไปวางมันก็จะยิงให้เองเลยนะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจยิงเองก็ได้เลยนะครับบุกเลยเพื่อนโอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยใช่ไหมหรือว่าเครื่องบินแบบยุคยุคสงครามโลกนั่นแหละครั้งที่สองเนี่ยเป็นมุมก็มีว่ะ <laughs> ตึงเกินนะเนี่ยโอเคไปข้างบนกันครับ ขึ้นข้างบนกันแอบแอบเย้มเย้มหน่อยมีไหมเอ่ยเรามีเอ่ยทุ่นระเบิดด้วยแล้วก็ไอ้ ที่ปลามันชื่ออะไรวะที่ปลาใส่รถถังหรือว่าปลาใส่ศัตรูนี่แหละเจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง จ้าแตกสวยมันมันมามันมาวะเฮ้ยกระสุนเหลือน้อยด้วยตอนนี้ สวยเก็บของก่อน คลายอีกแล้ว สวยเพื่อนไปถ้าที่สรุปได้ก็คือตอนนี้ภาพสวยอยู่นะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน <laughs> ของเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวเออโอเคลงลงร่องลงร่องก่อนเอ้ยมีบ้านให้เข้าด้วยอันนี้คืออะไรเติมเลือดเลย โอ้โหเรามีเลือดเติมอยู่นี่ว่ะเติมเลือดก่อน ฉีดวัคซีนเข้าไปเมาะเชาะเดียวโอ้ยโอ้ย โคตรมาก <laughs> หนีก่อน ลงใต้ดิน วิ่งออกมาโอ้เจอเพื่อนตัวเองรอดตายไปที เดี๋ยวแรกจบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสรุปว่าภาพมันเป็นยังไงได้หรือไม่ ผมว่ามันก็สวยอยู่นะ ถึงจะสู้โฆษณาไม่ได้มันก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เจ็ดส่วนสิบ ใครจะเล่นเดี๋ยวผมก็นั่นแหละตามชื่อเลยดีกว่า <laughs> ทิ้งลิงก์เดี๋ยวมันทิ้งยังไงไม่รู้ใน Play Store ผมทิ้งไม่เป็น ที่ผมมาบุกศัตรูอีกแล้วเออมาท่าน เออจูแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล แล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้โอ้ยอันนี้ป้อมปืนครับ ลูกกระสุนลูกเท่าไข่หมาเลยวันนี้เราอ้อมมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้มีมุมเราอ้อมอ้อมหลงแล้วครับตอนนี้เป็นโซโล่ซะแล้วโอเคกลับยิงยิงยิงจุกจุกจุกยิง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 โอเค ได้อยู่นะ อันนี้ที่ผมเล่นยากๆวันนี้ผมเล่นในคอมนะครับผมเอาเมาส์แบบลากเลย ที่ <laughs> จริงเขาเล่นในโทรศัพท์มันจะง่ายกว่านี้นะครับอันนี้เล่นในคอมมันเลยเลื่อนไม่ได้ที่จริงผมจะเลื่อนแบบ Free Fire แล้วมันเลื่อนไม่ได้ <laughs> มันติดติดยังไงไม่รู้นะครับก็เลยเลื่อนกับเมาส์แบบนี้ไปเลยงงไหมผมก็งงโอเคกลับมาฐานเดิมอีกแล้วโอ้แล้ว map โคตร lag เลยมันเป็นแบบ พี วี พี นะครับมันก็เลย lag หน่อย <laughs> แล้วก็เวียนกลับมาที่เดิมอีกแล้วอืมชนะ โอเคด่านเดียวพอ ถือว่าเป็นเกมที่ ใช้ได้เลยแก้เบื่อได้นะครับอันนี้ใช้เน็ตไหมไม่รู้ก็สำหรับกราฟิกภาพในเกมมันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับถึงจะไม่ได้สวยเหมือนในวิดีโอที่ได้ดูไปเมื่อกี้มันก็ได้ประมาณเจ็ดส่วนสิบของวิดีโอเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องอะไรเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะยิงแบบสงครามโลกแนวแบบสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ได้บุกไปบุกมาเล่นกันแบบเพลินๆ เวลาว่างๆนั่งโรงเรียนแอบครูเล่นอะไรแบบนี้นะครับโอเคโอเคสำหรับเกมนี้ก็ผ่านนะครับไม่ได้โกหกท่านผู้ชมแต่อย่างใดนะครับมันก็สวยแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็เปิดสร้างรายได้ผมได้แล้ว TikTok เอ้ย TikTok อะไร YouTube <laughs> บ๊ายบาย